วาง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 
จะเข้าไป ต้องไปตาม
ไม่ไม่ตายมันเอา damage ออกแล้ว
อ๋อเหรอ
ใส่ใกล้ใส่ใกล้ลูกซองโคม โคม โจมดิโจมมันดิ ตายตาย
ที่เดิมที่เดิม
เออ เจอเพื่อนกูแค่นั้นแหละ ไถก่อนไถก่อน
แล้วเจอกูพีกเร็วแล้วมึงก็งง
You want to play? Let's play.
โอ้โห
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็นนี่อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ว่ะไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ
Last player standing.
มีตัวหนึ่งนะ
มีอีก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 
ที่เดิม
เดินมาเร็วก็
รู้ไหมว่ามันนั่งตรงไหนกล้อง มันนั่งอยู่กลางบีเมนะ
ไม่มันนั่งมันเดินแต่กูยิงอ่ะ กูแค่มันเดินโง่ๆแต่กูยิงไม่โดน
ไม่ไม่มันเดินมันเดินแต่ว่ามันไปบนบล็อกแต่เพื่อนกูเอาบนก่อนไง
ดูเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หากเราได้เจอ กันอีกสักวันอยาก
คนเหี้ยฉัน
เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
A few moments later.
หลบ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 กูเองรอบเนี้ย ไอเลสมันไม่ได้เกิดแน่มึงเชื่อกู
Stop it. Get some help.
ไม่แล้วแบบไม่ไม่มีใครล็อกให้เพื่อนกูหน่อยเหรอวะ